จากปากติ๊กดีใจแค่ไหนที่ได้ศรรามเป็นสามี วันนี้นะครับเราจะไปฟังจากปากติ๊กชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เราเหนื่อยก็เหนื่อยด้วยกัน มีความสุขก็สุขด้วยกัน ทุกข์ก็ทุกข์ด้วยกัน
พอติ๊กพูดประโยคนี้รู้สึกเหมือนกับติ๊กอินมากเลยกับประโยคนี้
คือ ดีใจนะที่ ได้เป็นแฟนพี่ มาก ค่ะ
มันก็ชีวิตศรรามก็เหมือนศรรามจริงๆครับ
ครับ
เวลามันยิงขึ้นฟ้ามันก็ถูกยิงขึ้นเหมือนลูกศรแต่พอเวลาที่มันหมดแรงมันก็ตกลงมา
ครับ
แล้วก็รอเวลายิงขึ้นมันใหม่ เราก็ต้องอยู่ให้ได้ทั้งเวลาที่มันถูกยิงเข้าไปแล้วลงครับผมลงสุดก็
ขึ้นและลง
ต้องประคองตัวเองให้ดีครับ
คือเขาได้เจอเราช่วงที่เราต่ำสุด
ใช่
ใช่
เอ้ยไม่ใช่ต่ำสุดช่วงที่ลูกศรมันลงมาดิ่งสุด
ลง
ใช่
ชีวิตติ๊กก็ช่วงดิ่งสุดเหมือนกันค่ะมาเจอพี่หนุ่ม
ใช่ครับ
อ้าวสนุกกันแล้วช่วงนั้น
ใช่ค่ะ
ใช่
ดิ่งเพราะอะไรครับ
ก็เหมือนปัญหาชีวิตเพื่อน การงานเงินทุกอย่างล้มเป็นโดมิโนเลยทีเดียว
ครับ
อืม
คนไม่เข้าใจหลายๆอย่างมันเหมือนช่วงขาลงอะค่ะ
ครับ
มันเวลาเราพูดอะไรสักคำหนึ่งที่จะอธิบายว่าทำไมอะไรยังไงมันตอบโจทย์ไม่ได้เลยมันเป็นช่วงชีวิตที่ต้องเงียบอย่างเดียว
มันมืดทุกอย่างมันมืดอย่างเงี้ยเหรอ
แล้ว ปล่อยให้อุปสรรคผ่านพ้นไปอะค่ะต้องใช้เวลาช่วงนั้นติ๊กเลยมาเจอพี่หนุ่ม
อ่าฮะ อ๋
ครับ
ใช่ค่ะ
อ
ใช่
เป็นช่วงเดียวกัน
ผมรู้ละ ข้างบน เป็นคนลิขิตให้มาเจอ
ใช่ คือ
มาช่วยกันพยุงให้ยืนขึ้นได้
คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ช่วงเดียวกันเลยหนัก
ใหม่
คนเราเวลาอยู่กันตอนมีความสุขเนี่ย
มาก
มัน ภาคขยายมันยังไม่มาก
อืม
แต่เวลาอยู่กันตอนที่ทุกข์แล้วตอนตกอับเนี่ยเราจะเห็นน้ำใจคน
ที่สุด อืม ใช่
ว่ามันดีอย่างไร
เหมือนเป็นทหารนะเหนื่อยที่สุดหิวที่สุดเราจะเห็นธาตุแท้ของคน
ใช่
ครับเป็นยังไงบ้างครับการเป็นภรรยาหนุ่มศรราม
<laughs> ติ๊กคิดว่าชีวิตมันดูบันเทิงมากขึ้น
อืม
จริงๆชีวิตของติ๊กปกติมันคือธรรมดา มันเป็นผู้หญิงธรรมดาธรรมดาใช้ชีวิตธรรมดาธรรมดาบนเส้นทางของการเป็นนักบู๊ของติ๊กแต่พอมาเป็นแฟนพี่หนุ่มหรือว่าเป็นภรรยาพี่หนุ่มมันเหมือนชีวิตมันบันเทิงมากขึ้น
เออ
คือมันเป็นอะไรที่รวดเร็ว อย่างเช่นการแต่งงานมีลูกนะคะ หรือการเป็นแม่คน คือเมื่อก่อนเราอาจจะเป็นบุคคลธรรมดา แต่ตอนนี้เราเป็นแม่แล้ว
เออ
คือเหมือนแบบว่าเราอยู่ตรงนี้เรามีครอบครัวครอบครัวเราบันเทิง เราได้ออกไปข้างนอกทำกิจกรรมหลายๆอย่างด้วยกันอย่างเงี้ยรู้สึกว่า
อืม
เราเหนื่อยอยู่คนเดียว แต่จริงๆแล้วไม่ใช่
อืม
คือตั้งแต่วันแรกที่แต่งงานจนถึงวันเนี้ย คือพี่ทำหน้าที่ได้ดีมาก จนติ๊กไม่รู้สึกว่าติ๊กขาดอะไร
อืม
จนติ๊กมีความรู้สึกว่า ขอบคุณนะที่ดูแลติ๊กแต่วันแรกจนถึงวันเนี้ย
ครับ
ที่ทำให้ติ๊กรู้ว่าติ๊กยังมีพี่อยู่ข้างๆติ๊กตลอดไม่ว่าติ๊กจะสุขจะทุกข์หรือว่ามันมีปัญหาอะไรเข้ามาค่ะ
อืม อืม
พี่ไม่เคยว่าติ๊กเลยสักคำเดียว นะคะไม่ทำให้เรารู้สึกเราไม่ได้บกพร่องอะไรเลยสักอย่างหนึ่งในครอบครัวนะคะมันเลยทำให้ติ๊กมีความรู้สึกว่า ติ๊กโชคดีที่ได้เกิดมาเป็นแฟนพี่หนุ่มหรือเป็นภรรยาพี่หนุ่มค่ะ
แล้วก็สิ่งหนึ่งที่แบบ ที่รักเขามากเพราะว่าชีวิตเขาไม่มีใครวูดดี้
อืม
ติ๊กเป็นคนที่ต่อสู้ชีวิตมาตั้งแต่เด็ก
อืม
บอกตัวเองเนี่ยบอกตั้งแต่วันแรกเลยที่เจอเขาก็ว่า เขาไม่มีใคร
อืม
แต่วันนี้เขาสมบูรณ์แล้ว
อืม
เขามีผมมีลูก ครับ
เหมือนได้รางวัลรางวัลหนึ่งจาก สวรรค์หรือจากพระเจ้าก็ได้ค่ะให้ทีก็ให้แบบสมบูรณ์เลยเวลายังไม่ให้ก็เหมือนให้เราได้เรียนรู้ชีวิตในการขาดขาด
อืม
ขาดบ้างเกินบ้างขาดบ้างเกินบ้างอยู่อย่างเงี้ยในชีวิต
อืม
จนมาถึงเวลาเจอพี่มันเหมือนทุกอย่างเขาให้ครบสมบูรณ์
ก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้กับทางช่อง จะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน